สวัสดีครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ มาดูฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดที่ สอง ครับ ระหว่างบาเยิร์นมิวนิคครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลครับ เวลาตีสองตรง ไปดูสถิติการพบกันของทั้งสองทีมครับ สถิติการพบกัน ห้า ครั้งหลังสุดครับ บาเยิร์นมิวนิคครับเอาชนะอาร์เซนอลไป สอง ครั้งครับ เสมอกันไป สอง ครั้งครับ ส่วนอาร์เซนอลครับชนะไป หนึ่ง ครั้งครับ ล่าสุดที่พบกันครับ เมื่อวันที่ เก้า เมษายนที่ผ่านมาครับ อาร์เซนอลครับเปิดบ้านเสมอกับบาเยิร์นมิวนิคไป สอง ประตูต่อ สอง ครับ ในศึกฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบก่อนรองชนะเลิศนัดแรก มากันที่ผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมครับ ผลงานล่าสุดของบาเยิร์นมิวนิคครับชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ สอง ครับ ยิงได้ สิบเก้า ประตูครับ เสียไป สิบ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดครับ ส่วนอาร์เซนอลครับชนะไป สาม เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ แปด ประตูครับ เสียไป สี่ ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดครับ ล่าสุดครับเมื่อวันที่ สิบสาม เมษายนที่ผ่านมาครับ บาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านเอาชนะโคโลนไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับในศึกบุนเดสลีกาส่วนอาร์เซนอลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับเปิดบ้านแพ้แอสตันวิลล่าไป สอง ประตูต่อศูนย์ครับ มาดูผลงานในบ้านและนอกบ้านของทั้งสองทีมครับ ผลงานในบ้านของบาเยิร์นมิวนิคครับในบ้านยังแกร่งครับชนะไป สี่ เสมอ ศูนย์ แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สิบห้า ประตูครับ เสีย สี่ ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดครับ ฝั่งทีมเยือนครับเกมเยือนของอาร์เซนอลครับชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ครับ ยิงได้ สิบสี่ ประตูครับ เสียเพียง หนึ่ง ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดครับ ล่าสุดเกมเยือนของอาร์เซนอลครับบุกไปเอาชนะไบรตัน สาม ประตูต่อศูนย์ครับ มากันที่ตารางคะแนนในลีกของทั้งสองทีมครับ เจ้าบ้านครับบุนเดสลีกาครับ บาเยิร์นมิวนิคครับแข่งไป ยี่สิบเก้า นัดครับ ชนะ ยี่สิบ เสมอ สาม แพ้ หก ครับ มี หกสิบสาม คะแนนครับ อยู่อันดับที่ สอง ของตารางครับ ส่วนทีมเยือนครับ อาร์เซนอลครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แข่งไป สามสิบสอง นัดครับ ชนะ ยี่สิบสอง เสมอ ห้า แพ้ ห้า มี เจ็ดสิบเอ็ด คะแนนครับ อยู่อันดับที่ สอง ของตาราง มาดูอัตราการแพ้ชนะของทั้งสองทีมในเกมนี้ครับ บาเยิร์นมิวนิคครับมีอัตราการชนะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการแพ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ฝั่งทีมเยือนครับอาร์เซนอลครับมีอัตราการชนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อัตราการเสมอ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และอัตราการแพ้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ สำหรับคู่นี้ครับทีเด็ดบอล ZEED ประจำวันนี้ครับขอยกให้กับเจ้าบ้านครับบาเยิร์นมิวนิคแน่นอนครับ